ขณะเดียวกันค่ะที่จังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดสงขลาประจำปี 2566 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นวิทิตยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยค่ะพร้อมอ่านสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติโดยมีนายธนวิทย์ชูทองสหกรณ์จังหวัดสงขลาตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนสหกรณ์มวลสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมค่ะณบริเวณอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยภายในงานค่ะมีการวางพานพุ่มถวายสักการะพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยการแข่งขันกีฬาสหกรณ์สัมพันธ์การมอบประกาศเกียรติคุณและโล่รางวัลแก่สหกรณ์ต้นแบบและมอบเงินบริจาคของขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดสงขลาเพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 ค่ะ ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะนายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะและเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดพัทลุงประจำปี 2566 พร้อมอ่านสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติณสนามโรงเรียนแม่ขรีสวิงประชาสรรค์อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงค่ะโดยมีนายชำนาญหมวดมณีประธานจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 ในนามของขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดพัทลุงได้กล่าวรายงานและมีส่วนราชการเจ้าหน้าที่สหกรณ์สมาชิกสหกรณ์จังหวัดเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
และที่หอประชุมโรงเรียนควนกาหลงวิทยาคม นิคมวัฒนาอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะและสดุดีพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยพร้อมกล่าวสดุดีและอ่านสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 โดยมีที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลสหกรณ์จังหวัดสตูลหัวหน้าส่วนราชการประธานกรรมการสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์และกระบวนการสหกรณ์ในจังหวัดสตูลร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน
นอกจากนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะได้มอบเกียรติบัตรสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2566 ให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขสตูลจำกัดพร้อมเดินเยี่ยมชมบูธจัดแสดงสินค้าทางการเกษตรของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและพบปะพูดคุยกับบุคลากรสหกรณ์ต่างๆอีกด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันครับที่สหกรณ์ครูปัตตานีนายณัฐกิจสิทธิโอสถรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดปัตตานีประจำปี 2566 พร้อมอ่านสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติมีรองประธานกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดปัตตานีหัวหน้าส่วนราชการประธานกรรมการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรและผู้เข้าร่วมงานเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับ